โอเคสวัสดีครับมา test กล้องให้ดูก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น Canon Demi E E สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ ส่งมาให้พี่หนึ่ง ซี แอล เอ ให้เนาะ แล้วก็ ทางเจ้าของก็แจ้งปัญหามานะครับ ก้านขึ้น ชัตเตอร์เนี่ยมันหนืดแล้วก็ ตัวปรับ กะระยะ ตรงนี้ ปรับโฟกัสแบบกะระยะเนี่ย มันหนืดมากๆนะครับ แล้วก็ วัดแสงไม่ทำงานอืมแล้วก็ ทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องวัดแสงนะครับ เพราะว่ากล้องมัน manual ได้ทั้ง speed shutter แล้วก็รูรับแสงเนาะ อืมทีนี้กล้องมาถึงพี่หนึ่งก็เช็คดูสภาพทั้งหมดนะครับ สภาพตัวกล้องอ่ะยังดี นะ แล้วก็ body โดยรวมเนี่ย ยังสวยอยู่ นะครับ อ่ะภายใน อืม แล้วก็เลนส์ชิ้นหน้าก็ยังดีอยู่นะครับ ถึงแม้จะมีเส้นเป็น คราบรา บ้างนะ แล้วก็ ไอเลนส์ชิ้นท้ายเนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ย มันยังสวยนะ แต่ถ้า ย้อนแสงจริงๆ หรือเอาไฟฉายส่องเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นเม็ดๆนะครับ เป็น ชิ้นเลนส์มันมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเหมือนเม็ดทรายอ่ะชิ้นเลนส์มันเสื่อม แต่ว่ามัน ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะส่งผลกับภาพอะไรขนาดนั้น เท่าที่พี่เหน่งดูนะครับ มันเล็กน้อย มันไม่ใช่เป็นแบบเม็ดสากๆ เอามือถูแล้วมัน เป็นติดมาสากๆเลยอย่างนั้นนะ ไม่ไม่แนะนำให้ใช้เนาะ อันนี้ใช้งานได้ครับ ถ่ายแสงปกติได้แน่นอน อ่ะ ทีนี้วัดแสงพี่เหน่งเปิดดูแล้ว อ่า ไอตัวขั้วถ่านเนี่ย มันปกตินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้รุ่นนี้ขั้วถ่านมันจะเป็นสนิมแล้วมันจะกัดสายไฟขาดเนาะ ทีนี้ที่มันเสียก็คือไอ้ตัวหัววัดแสงที่เป็นขดสปริง ด้านในนะครับ อ่ามันแข็ง น่าจะเป็นสนิม พี่เหน่งก็เลยไม่ ได้จัดการไปให้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยน เพราะว่ารุ่นพวกนี้เนี่ย มันก็ต้องหาอะไรเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับไอ้เรื่องวัดแสงเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าของไม่ซีเรียสเรื่องวัดแสง เพราะเขาใช้ manual อยู่แล้ว นะครับ อ่ะ แหวนโฟกัสก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ระบบอื่นๆจัดการให้หมด ชิ้นกระจกช่องมองอ่าอย่างที่พี่หนึ่งถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ดูเนาะ ไอตัวกระจก ที่มันอยู่ในส่วนนี้ นะครับ ที่เป็นส่วนที่เวลาเรามองไปเนี่ย ไอ้เจ้ารุ่นนี้เนี่ยเวลาเรามองฝั่งทางขวาเนี่ย มันจะมีรูรับแสงกับ speed แล้วก็จะมีเข็มวิ่งขึ้นวิ่งลง เนาะ ไอ้แถบตัวเลขพวกนั้นเนี่ย เวลาเรามองในแสงปกติเนี่ย มันจะเป็นขุ่นๆนะครับ มันจะเป็นแบบฟุ้งๆหน่อย แต่ว่าในกรอบ ที่เวลาเราจัด compose ภาพในในกรอบเนี่ย มันจะชัดเจนนะ เพราะเรามองตรงผ่านกระจกออกไปนะครับ กระจกใส แต่ชิ้น กระจกอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านในอ่ะ มันเป็นฝ้าขุ่นนะครับ อืม อันนี้ก็แจ้งไปเนาะ เพราะว่ามันล้างไม่ออกอยู่แล้วนะครับ เป็นฝ้าในลักษณะแบบนั้นนะ อืม แต่ เท่าที่พี่เหน่งมองจากช่องมองเนี่ย แล้วก็ ทะลุออกไปเนี่ย คือใช้งานได้ปกติ นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ช่องมองใสชัดเคลียร์แน่นอน เนาะ ในส่วนไหนอีกเอ่ย การขึ้นฟิล์มก็ใช้งาน ได้แล้วนะครับ ถอดล้างไปทั้งหมด แล้วก็ตัวกะระยะโฟกัสเนี่ย พอตั้งระยะทีแรกเนี่ย ก็คือ อที่ Infinity เนี่ยมันไม่เข้านะครับ ก็เลยตั้งระยะใหม่จัดการใหม่ทั้งหมดเนาะ ก็จะมา test กัน ที่ชัตเตอร์ B แล้วพี่หนึ่งจะปรับรูรับแสงที่ หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นฟิล์มกดถ่าย โอเคนะ ชัตเตอร์ B นะครับ ถัดมาพี่หนึ่งจะคว่ำกล้องลงแบบนี้นะ แล้วก็ จะไล่ speed ไป จนถึงหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับ speed แปด โอเคเนาะในที่ speed หนึ่งต่อห้าร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ย กล้องมันอาจจะจับไม่ทันนะครับ แต่ ใช้งานได้ทั้งหมด แล้วก็ไหนๆก็เปิดฝาหลังแล้วเนาะ ก็จัดการบุฟองน้ำตรงนี้ให้ใหม่ ไอ้เจ้ารุ่นนี้มันจะไม่ได้บุอะไรมากมายเลยนะครับ ถ้าเดิมๆมันก็จะบุฟองน้ำแค่ในส่วนช่องมอง แค่นั้นแล้วก็ขอบแค่นี้แค่นี้เนาะ ไม่เหมือนกับพวก Demi สองแปดที่เป็นเล็กกว่านี้นิดนึงที่มันจะบุทั้งแถบเลยนะครับ ขึ้นฟิล์มตัว sprocket ใช้งานได้ปกตินะ ปุ่มกรอฟิล์มด้านล่างกดจม มันก็จะฟรีทั้งสองด้าน ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บมันก็จะล็อกนะครับ แล้วก็กดถ่าย ตั้ง speed ช้าๆให้ดูจะได้เห็น รูรับแสง ปรับไปที่ ชัตเตอร์ B แล้ว ปรับรูรับแสงที่ เอฟ สิบหก หรี่มาที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะ โอเคเนาะ ถัดมา timer ขึ้นฟิล์มก่อนนะครับแล้ว ดันขึ้นแบบนี้แล้วกดถ่าย เดี๋ยวพี่หนึ่งจะตั้ง speed ไว้ที่หนึ่งต่อหกสิบนะขึ้นฟิล์มดันก้าน timer ขึ้นแล้วกดถ่าย ตัวตั้งเวลาถ่ายใช้งานได้ปกตินะครับ ช่องมองไอชิ้นกระจกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยถ้า มองแบบนี้มันจะใสนะแต่ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะมันจะมีเป็น เป็นฝ้ากลมๆเล็กๆอะไรประมาณนี้ก็คือชิ้นกระจกมันเสื่อม นะครับมันไม่สามารถที่จะล้างออกได้ทั้งหมดนะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ อ่าเนี่ยถ้ามอง อย่างเงี้ย นะเห็นไหม อืม ประมาณนี้ เลขนับฟิล์ม อ่ะ สิบห้าละ อืมสี่สิบ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่จริงๆมันก็ไปถึงเจ็ดสิบสองนะครับรีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลัง นะมันก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม โอเคไหม อืมด้านล่าง อย่างที่บอกว่าแสงใช้งานไม่ได้เนาะก็ไอ้ส่วนพวกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นอะไร นะครับ เราจะใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ แปดร้อย ก็ใช้งานได้ เพราะว่า มันมี manual ที่รูรับแสงและ speed shutter คือรุ่นนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ปรับได้อิสระนะครับ สมมุติว่ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เราไปถ่ายในตอนกลางคืน อยากได้ละลายหลัง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็เปิด หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ใช้ speed หนึ่งต่อหกสิบ หรือไม่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ ใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ แปดร้อย ฟิล์มหนังเราก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลย มีตรงไหนอีกเอ่ยสาย sync แฟลชเนาะ รุ่นนี้แฟลชเป็น cold shoe นะ ไม่ใช่ hot shoe นะครับ คร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ สุดท้ายก่อนส่งเดี๋ยวพี่หนึ่งจะเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีนะครับ แล้วก็จะแพ็คกล้องถ่ายรูปจัดส่งให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ